นะเป็นมื้อเย็นได้เลยเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาแกงเผ็ดชะอมกับกุ้ง แกงเผ็ดก็มีพริกแกงเผ็ดมีกะทิมีชะอมมีกุ้งแต่เราใช้เห็ดลงไปด้วยเห็ดที่เราใช้เนี่ยวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าจะใช้เห็ดอะไรก็แล้วแต่นะได้หมดเลยนะแต่วันนี้เราจะใช้สามเห็ดเราจะใช้เห็ดชิเมจิขาวแล้วก็ดำ
พริกแกงเผ็ด อืม อืม
แล้วก็เห็ดนางรมหลวงนะแล้วก็เห็ด
นางฟ้า
ตอบซะเห็ดหนึ่งนะเห็ดนางฟ้าแต่ไอ้ที่ใหญ่ไปแล้วเมื่อกี้เราบอกว่าใหญ่ไปแล้วหนาแล้วอวบเนี่ยเขาเรียกเห็ด
เป๋าฮื้อ
เป๋าฮื้อซึ่งลักษณะคล้ายๆกันเห็ดเวลาดูเนี่ยเดี๋ยวนี้เนื่องจากวัฒนาการการเก็บหรือการถนอมอาหารเนี่ยดีขึ้นเยอะเห็ดพวกนี้เนี่ยจะอยู่ในที่เย็นซึ่งมันไม่โต
อืม ใช่
ใช่ไหมแต่เห็ดเนี่ยถ้าออกมานอกอุณหภูมิธรรมดาเนี่ยเห็ดก็จะโตวันโตคืนอะว่างั้นเถอะโตไปจนไม่รู้มันจะยังไงนะแต่ว่านี่มันอยู่อุณหภูมิจำกัดมันก็
อืม ใช่
ทีนี้เวลาเลือกเนี่ยถ้าสมมติเปียกน้ำแล้วไปวางขายไม่ต้องเอานะ
อืม
ไม่ต้องซื้อเลยเห็ดเปียกน้ำนะเพราะเห็ดไม่ต้องล้างน้ำเดี๋ยวเราไปล้างทีหลังก่อนจะใส่แต่ถ้าเห็ดจากสวนเราเองเนี่ยอย่างที่บ้านเนี่ยจะมีปลูกเห็ดเอาไว้เหมือนกันนะถ้าสมมติเราเด็ดมาจากช่อเพราะเห็ดเนี่ยมันสะอาดดีแล้วไม่จำเป็นต้องล้างก็ได้
ต้องแห้ง ใช่ เพราะมันอยู่ในโรงเรือนอยู่แล้ว
มันอยู่ในโรงเรือนเราเองนะแต่ถ้าไม่มั่นใจถ้าเราแกงเปียกแบบนี้ก็ล้างซะหน่อยก็ไม่เป็นไร
แต่อย่าไปเอาซื้อในตลาดที่เขาล้างไว้
แล้ว อืม
ไม่ได้
อย่างนั้นเดี๋ยวจะมาเน่ากันนะเดินเนี่ยแป๊บเดียวโดนน้ำก็ไปหมดแล้วเสียแล้วนะครับเห็ดชิเมจินี่ก็เหมือนกันต้องมาทั้งโคนแบบนี้นะ
เสียแล้ว ใช่
ถ้าถูกตัดมาแล้วนี่
ไม่เอา
ไม่ไม่เอานะอย่าไปซื้อมานะก็ต้องแบบตัดเองอย่างเงี้ยถึงจะสดก็จะได้สดตลอดนะถ้าอยู่กับโคนเขาเนี่ยเขาจะสดตลอดเขามีพุ่มมีน้ำเลี้ยงเขาอยู่นะให้เป็นแบบนี้ได้นะครับส่วนหัวใจหลักของเราคือชะอม
อ่าใช่ ใช่ อืม ชะอม
ต้องบอกท่านผู้ชมว่าชะอมเนี่ยเหมือนจะมีสองแบบที่บ้านปลูกนี่หนามนี่มันมันโอ้โหมันหนามมากเลย
เขาเรียกเป็นชะอมบ้านมั้งหนามเยอะมาก
โอ้โหแตะเข้าไปนี่จิ้มเลย
ไม่ใช่หลบนะ
ฮะ
แต่เข้าไปจิ้มปั๊บเลย
โอ้โหมันเขาไม่หลบเราดิ
ไม่หลบ แต่เขาจะมีกลิ่นแรงกว่า
อ่า หอมกว่า
หอมกว่า
อ่าแต่เนี่ยเนี่ยไม่ไม่โดนทิ่มเนี่ยลูดลูดขึ้นไปเนี่ยเด็ดซะก่อนอย่างนี้แล้วก็จับลูดอย่างนี้เนี่ยฮะแล้วชะอมเนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นไหมเวลาเราซื้อจากห้างเนี่ยเขาจะทำความสะอาดแบบนี้เลย
อืม
เห็นไหม
เขาจะทำเป็น
เขาจะช่อเขาจะสวยแบบนี้เลยอันนี้ก็คือเด็ดเฉพาะยอดอยู่แล้วสวยงามเลยครับเนี่ยถ้าเราเห็นอยู่ในตลาดเป็นแบบนี้ได้ดีเลยนะเลือกซื้อแบบนี้ก็แล้วกันนะ
ใช่
ที่เรียกว่าเดี๋ยวเรามาลูดแล้วก็ใช้เลยนะถ้าอยากจะล้างก็ลูดซะก่อนแล้วไปล้างดีไหม
ใช่
นะ
แต่ถ้าจริงๆแล้วนะถ้าเป็นทั้งกำอย่างเงี้ยแต่ของเราอ่ะอืมเราเราล้างไว้แล้ว
สะบัดน้ำเลย อ๋อเราล้างไปแล้วอืม
ใช่เราล้างทั้งกำเงี้ยมันจะไอ้นี่แต่ถ้าเราไปรูดไปแล้วล้างเนี่ยมัน
แฉะแฉะเกินนะ
แฉะเวลาจะทำอะไรมันจะแฉะเกินไป
อ่าไข่จงไข่เจียวนี่แย่เลยนะ
อืมแย่เลย
เพราะฉะนั้นจะต้องทั้งกำอย่างนี้ล้างเลย
ล้างทั้งกำก่อน
อ่าล้างทั้งกำก่อนโอเคทีนี้พริกครับ ผมมาปลูกพริก
อืม
แต่พริกออกมาแล้วสวยหอมเหมือนกันนะเขาเรียกพริกนาไม่ได้เผ็ดจัดมากมายเท่าไหร่นะแต่พริกก็จะรูปร่าง
มีกลิ่น
กึ่งพริกหยวก
ใช่
นะกึ่งพริกหนุ่ม
อืม
นะ
กึ่งกึ่งกัน
แล้วอันนี้แก่หน่อยก็จะออกมาเป็นแบบเหลืองๆหน่อยนะ
อืม
อันนี้เขียวๆเพิ่งจากต้นเนี่ยต้นยังมีอยู่เลยปลูก สามสี่ ต้นเนี่ยเพิ่งได้มาเดี๋ยวผมจะเอามาใส่เอาเนื้อสัมผัสเขาที่มีความกรอบเนี่ยใส่ลงไปในแกงด้วยเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้นี่พี่ชายผมเด็ดไปก่อนเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูเห็ดชะอมแล้วก็พริกเดี๋ยวตามผมไปเลยครับเดี๋ยว
ชมสวน ชมสวนชมสวน
ชมสวนนะอาจถึงมันจะเป็นต้นน้อยๆแต่มันก็ได้ผลผลิตนะเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่านี่ท่านผู้ชมครับพามาดูโรงเห็ดเล็กๆของที่บ้านเราอันนี้ก็เพิ่งมีนะครับเห็ดนางฟ้านี่สีชมพูนี่ก็จะเป็นเห็ดแบบนี้แหละที่เราเก็บไปแล้วก็ไปทำแกงกันได้นะครับสีขาวเราเก็บไปเอามีสีดำด้วยสีขาวก็มีนี่เมื่อเช้าเราก็เก็บไปแล้วแต่นี่แหละครับก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่บ้านเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูชะอมแล้วก็พริกนากันครับตามมาเลยครับนี่ต้นครับ นี่เม็ดเป็นอย่างนี้เด็ดพวกนี้ออกหมดเลยเนี่ยให้มันขึ้นใบข้างบนผมว่าสามต้นนี่ถ้าจะกินคนเดียวก็ไม่หมดแล้วเนี่ยนี่ต้นนี้ใหญ่หน่อยนี่เห็นนี้ไหมนี่ต้นใหญ่กำลังออกดอกเต็มเลยเอาละครับนี่เลยชะอมครับที่บ้านชะอมแต่เมื่อกี้ถ้าถ้าได้เห็นคำเปรียบเทียบกันเนี่ยหนามก็จะไม่มีแต่นี่ดูสิกดหนามไม่ได้เนี่ยแข็งเป๊กเลยฉุนกว่าปกติเนี่ยหยิบไม่ได้แล้วทิ่มเลยเนี่ยมันฉุนมากมันอร่อยมากถ้าเคยชอบจริงๆนะนี่เลยครับเดี๋ยวเราไปทำแกงกันต่อครับเอาละครับโน่นพี่ชายเด็ดอันนี้ไปนู่นไปทำกุ้งแล้วเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ผมทำกะทิก่อนเลยครับหัวกะทิทำกะทิว่าทำแกงหัวกะทิครับ แกะกุ้งไปนะได้แล้วก็มาช่วยกันแกง
อืม
โอเค
รอสักครู่
โอเคเราตั้งกะทิครับให้กะทิเดือดแล้วก็ค่อยใส่พริกแกงนี่เมื่อกี้นี่ผมดื้อ ผมใช้เป็นกระทะเหล็ก
ทำไม
ที่ใส่กะทิเจ้านี่เขาก็บอกแล้วพี่ชายเขาบอกอยู่แล้วว่ามันจะดำบอกก็มันไม่เป็นไรขัดให้ขาวมันก็ได้จริงๆมันก็ดำจริงๆนะเลยต้องเปลี่ยนเป็นสแตนเลสนั่นถึงบอกว่าโบราณก็ถึงใช้กระทะทองเหลือง
ใช่
ใช่ไหมกระทะเหล็กไม่ได้เลยนะสแตนเลสยังโอเคนะ
กระทะแล้วก็หม้ออลูมิเนียมก็ไม่ได้
นี่สแตนเลส
อันนี้สแตนเลสโอเค
อ่าอลูมิเนียมก็ดำอีกใช่ไหมเก่งนะคนนี้
ดำ อ่าอันนี้ทำไงฉีกอะ
โอเค ฉีกจ้าฉีกจ้ะ
เอาไป
ตีตีหยุดจุดให้กะทิเขาแตกมัน
พอไหมเนี่ย
ฮะ
พอไหมชิ้นอย่างเงี้ย
ดีเลยดีดี
ใช่ไหม
กะทิเป็นกะทิสดที่ต้มแล้วนะโอเคกะทิเราเริ่มเดือดแล้ว เราก็จะใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับ ละลายพริกแกงกับหัวกะทิที่เดือดเมื่อกี้ของเราครับ พยายามละลายพริกแกงกับหัวกะทิก่อนนะครับ
อันนี้หั่นไง
อืมอันนี้ก็ได้อยากหั่นก็หั่นได้เลย
นี่นะ
น่ะนั่นแหละ โอเคทีนี้เราก็ละลายพริกให้เรียบร้อยด้วยกันเดี๋ยวดูซิความเข้มข้นเขาเป็นยังไง พอเดือดแบบนี้แล้วผมใส่ หางกะทิลงไปหน่อยนะเพราะว่าจะได้เคี่ยวเขาได้
อันนี้เอาไง
อืม
พริกนี้หั่นไง
เดี๋ยวหั่นเองก็ได้ อ่ะหั่นหมดแล้วเหรอเห็ดอ่ะ
อืม
หั่นหมดเลย
เห็ดอะ
อืม
อืม
โอเคทีนี้ก็ปล่อยเดือดนะครับทีนั้นเราก็ หั่นเลยครับ อืม สุดยอด เอาละนี่เราเคี่ยวได้แล้วนะแค่ได้ที่แล้วเราก็จะแบ่งกัน
ได้ที่แล้ว
ออกมา เอามาใส่หม้อเล็กนี้ แล้วก็แกง อืม เราใช้หม้อนี้แกงอ่าเดี๋ยวให้เดือดปุ๊บใส่น้ำตาลน้ำปลา โอเคเดือดแล้วน้ำปลาใส่หนึ่งครึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง อ่า
ครึ่ง
โอเคแล้วชิมอ้าวน้ำตาล
สามหยิบมือ
อืม
นะฮะ
นั่น เดี๋ยวให้ชิมไง
อืม
จริงๆมันต้องเข้มหน่อยนะ
ใช่
อะไรยังชิมดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำตาลละลายแล้วเลย โอ้โหลงเป็นรถกระบะ
เคี่ยวให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคนชิมไม่ยอมชิมเนี่ย อ่ะชิมสิ
หายกองแกงยังไง
น้ำปลาใส่หน่อยไหม
อืมพอ น้ำตาลได้อีกหน่อย
อ่าไหนตาลไม่ได้ใส่ก้อนใหญ่เลยนะใส่ก้อนเล็กนะ
ลงก้นหม้อเสียงดังป้อง
มันง่ายมากเลยนะสำหรับที่เราจะทำแกงแบบนี้
อืม
พอเดือดใส่หางกะทิเราก็เพียงแค่ใส่น้ำปลาน้ำตาล
จบ
เห็นไหม แต่ที่สำคัญคือใส่เห็ดนี่ไง
ใส่เลย
ใส่ได้เลย
อืมพอดีแล้ว
ใส่เห็ดลงไปนี่ใส่เห็ดลงไปเอาเฉพาะหม้อหนึ่งของเรา ทีนี้อันนี้เราไม่ใช้แล้ว เราใช้อันนี้แทน
อืม
ก็เข้มข้นแบบนี้นะ เพื่อที่จะทำให้ แกงเราไม่ได้ น้ำจ๋องแจ๋งเข้าใจนะน้ำจ๋องแจ๋งทีนี้ใส่กุ้งก่อนชะอมกับพริกสุดท้าย
เข้าใจ อืม
กุ้ง
เอากุ้งหมดเลยป่ะ
ไม่ต้องหมดก็ได้ไหม
พอแล้วเนี่ย
อีกอีกอีกหน่อย ชิมแกงอร่อยแล้วใช่ไหม
อร่อยแล้วอร่อยแล้ว
อุ้ย ว้าว
เฟียบ
กุ้งเราให้สุกไม่ต้องเยอะมากนะ อ้าวชะอมใส่นะชะอมกับพริกนะครับใส่
อืม
yes นี่อะไร
น้ำปลา
ขออีกนิดได้ไหม
ได้ เพราะว่ามันใส่กุ้งใส่อะไรไปแล้วเรารสมันจะจางใช่จางไปหน่อยนึง
มันก็จะจืดนะ โอ้โหใช้ได้
มา
โอ้โหสุดยอด
จบ
เวลาท่านผู้ชมทำเนี่ยไม่ต้องไปอายใครนะตั้งใจทำแบบเนี้ย แล้วมันอร่อยแล้วมันยิ้มจมูกบานเลยนะ
คางเบย
<laughs> นี่
อือหือ
ตะหลิวก็จับยาวไม่ได้
นะยาวไม่ได้ร้อนพอง แต่ละอันแต่ละอย่างขยงขยงจังเลย
อยากทำบ้างใช่ไหม
เออวับก็ให้ร้อน
เอ อ นี่หัวกะทิหน่อย
อืม
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับแกงเผ็ดชะอมกับกุ้ง เดี๋ยวมาชิมกันครับ ชิมก่อนดิ
อืม แล้วก็อร่อยมันต้องกินอะไรนะแกงเห็ดอะ
สีสวย เห็ดไงชะอมเห็ดแล้วก็พริกนาของเรา
ชะอม กุ้ง
มันเค็มหวานหอม นะ
เป๊ะเลย
แต่พริกก็ไม่ถึงว่าจะเผ็ดมากแต่มี texture หน่อย
อืม
มีความตัดเลี่ยนขึ้นมาหน่อยเวลาเราเคี้ยวเจอพริกเนี่ย
กรอบ
กรอบชะอมหอมมากๆนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นเมนูแบบง่าย
อืม
แล้วก็ทำขึ้นมาแล้วเนี่ยทุกคนในครอบครัว happy แต่วันนี้เนี่ยถ้าไม่ชอบ กุ้งเปลี่ยนเป็นปลาก็ได้
อืม ได้
แล้วก็เอาปลาเนี่ยเนื้อหนาๆหน่อยนะติดหนังนะแล้วก็ทอดกรอบทอด
อืม
หั่นแต่เนื้อนะแล้วก็ทอดซะก่อนแล้วก็เอามาใส่แทนกุ้ง อร่อยเลยเป็นเมนูสุขภาพสำหรับวันแม่กันนะครับในช่วงนี้สูตรนี้เอาไปทำที่บ้านเลยครับเย็นนี้ต้องมีนะอย่าลืมผู้ใหญ่บางท่านก็ชอบชะอม เหมือนเราเราก็ยังชอบชะอมเลยที่จะกินแล้วมันมีความรู้สึกว่าเข้มข้นมันรู้สึกว่าได้เป็นความเป็นไทย
ใช่ใช่ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาละครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับรายการยอดเชฟไทยในช่วงแรกครับเมนูแรกของเราในวันนี้ครับเดี๋ยวให้พี่ชายกลับบ้านไปก่อนแล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งเมนูพบกันครับกับเป็นปลานึ่งมะนาวสักครู่ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห